วันนี้โดมอนจะมาทำขนมปังพิซซ่าชีสเป็นสูตรที่ทำง่ายๆ ใช้วัตถุดิบไม่เยอะแถมอร่อยด้วยค่ะทำให้แฟนกินมื้อเช้าก่อนไปทำงานได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้รีดขนมปังให้แบนนำซอสมะเขือเทศและซอสพริกมาทาให้ทั่ว จากนั้นก็ใส่แฮมหรือว่าไส้กรอกลงไปได้เลย เพิ่มรสชาติด้วยซอสมายองเนสเพื่อความอร่อยก็ราดให้ทั่วเลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำเข้าเตาอบโดมอนใช้เตาอบไฟฟ้า ยี่สิบแปด ลิตรของ Seagull บอกเลยว่าตัวนี้มีฟังก์ชันเยอะมากๆ มีโปรแกรมปรุงอาหารถึง หก แบบ จะอบจะปิ้งจะย่างก็ได้หมดเลยค่ะ ใช้งานง่ายๆ มีเพียงแค่ สาม ปุ่ม ปุ่มแรกเป็นอุณหภูมิปรับได้ถึง สองร้อยห้าสิบ องศา ปุ่มที่ สอง จะเป็นฟังก์ชัน มีให้เลือกถึง หก แบบ ปุ่มที่ สาม จะเป็นตั้งเวลา ตั้งได้ถึง หกสิบ นาทีเลยนะคะ อุปกรณ์เสริมที่ให้มาก็ครบเลย อย่างแรกเลยก็คือตะแกรง เอามาอบปิ้งย่างก็คือใส่ตะแกรงเลยค่ะ อย่างที่ สอง ก็คือถาดรอง แล้วก็มีมือจับถาดรองด้วยนะ แถมยังมีแกนเหล็กเสียบไก่ด้วย มีระบบแกนหมุนแบบ สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะ ส่วนในคลิปเนี่ยจะเป็นที่ยกแกนเสียบไก่ สามารถยกไก่ทั้งตัวได้แบบนี้เลย วัสดุก็คุณภาพดี ทนความร้อนสุดๆ แข็งแรงปลอดภัย ทำอาหารได้แบบหมดห่วงแน่นอน
ใครสนใจเตาอบไฟฟ้าสามารถสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าเลยนะคะ